มากักตุนสินค้าค่ะ เลี่ยงของ เลี่ยงของเก็บไว้ เก็บไว้กินโดนโดน ซื้อข้าว ข้าวไทย ข้อยว่ามันแซ่บดีนะ ข้าวยี่ห้อควันดำ พื้นที่จำกัด เดี๋ยวเราต้องรื้อเอาอันนี้มากินก่อนนี่ เพราะว่าข้อยซื้อมาก่อน เนี่ยข้างล่างเนี่ย กินข้างล่างก่อน หนึ่ง สอง สาม อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ ให้มันเอียงไปทางผนัง จักหน่อย ข้าวใหม่ มันเป็นข้าวใหม่ ซื้อมาใหม่ก็คือข้าวใหม่ กินทันหรือเปล่าบ่ฮู้ จักโลละทีนี้ 2 4 6 8 10 10 1 2 3 4 5 20 โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30 โล 30 โล หาแนวมากัน เราต้องรื้อเอาของเก่ากินก่อน เดี๋ยวมันกินบ่ทัน 30 โล อยู่ในตู้ก็มีอีก 30 40 50 เพราะว่าข้าวยี่ห้อนี้มันแซ่บนะ กระดาษห่อแข็งๆ เต็มตู้ ซื้อมาแล้วเต็มตู้ เต็มตู้แล้วไม่มีที่เก็บแล้ว อันนี้มันล้นตู้ออกมา ซื้อไว้นะคะ เพราะว่า ภาวะโลกร้อน เราอาจจะไม่มีข้าวกินนะ กระตือรือร้นไว้ เพราะว่าเราอยู่ต่างแดน ที่กลางแดดบัดเทื่อ เขาเจ้าปลูกข้าวบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเฮาบ่มีข้าวกิน นี่นะ ห่วงสถานการณ์ สถานการณ์โลกร้อน เขาว่าโลกร้อน เอาห้องมาวางก่อน วางแล้วก็กินของเก่าก่อน คอนโด คอนโดเขา อันนี้ที่มันเหลือตู้เนาะ ตู้ข่อยก็เต็มเบิด ข้าวเหนียวข้าวเจ้า คือสิบ่ล่มดอกติ ล่มก็ซ่างหัวมัน เอานี้ออกก่อน อันนี้เอาจะไปกินก่อน เพราะว่าเราซื้อมา เอาออก ข้อยว่าถุงใหญ่ๆ นี่เอาถุงใหญ่ไปกินก่อน ซื้อมาก่อนเพื่อน เอาไปกินก่อน ความสะอาดไปแล้วนี่ เอาไปไว้ในครัว แล้วเราก็เรียงอันนี้ อันนี้ลงก่อน เรียงเป็นยี่ห้อไว้ จะได้หยิบ อยากกินอะไรก็จะได้หยิบง่ายๆ ข้าวดอกมะลิ นี่คือจั่งมันสิหลุดเลย เหลือถุงเดียว ข้าวแขก บาสมาตี บาสมาตี ข้าวแขก เรากินก่อน กินถุงนี้แล้วก็ค่อยกินถุงนี้ เห็นไหมคะ ฝรั่งข่อยเพิ่นก็สิไปซื้อมาใหม่ ถ้าเราซื้อมาก็เอาอันนี้ออกก่อน นี่คือวิธีเรียงข้าวของเรา คือสิบ่หล่นดอกเนาะ ข้าวเหนียว 3 สอบ ข้าวเหนียว 3 สอบ สอบละ 20 โล ก็ 60 โล 60 โล นี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 4 15 16 17 18 19 20 20 30 40 หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด 40 50 50 60 กับอันนี้ แล้วก็จะมี ในตู้ของเราก็มีอีก นี่คือตู้ข้าวนะคะ ข้าวก่ำก็มี ข้าวก่ำ ข้าวก่ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก่ำมีอยู่ 7 กิโล เครื่องปรุงต่างๆ นี่แหละ ข้าวก่ำ ก็มีข้าวอีหยัง ข้าวไรซ์เบอร์รี่บ่เนี่ย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มี เครื่องปรุง ปลาแดก ทุกอย่างนั่นแหละ เป็นอาหารไทยที่เก็บไว้ แล้วก็มีข้าวอีก เครื่องปรุงต่างๆ บักพริก ของที่เราต้องกินต้องใช้อะนะ นี่ก็เป็นข้าวอีก อันนี้ก็อยู่ในแอบ อยู่ในถัง อยู่ในถัง เป็นตู้ เป็นถัง ไว้ในนี้ หลายๆ หลายร้อยโลอยู่ดอก หลายร้อยกิโล นี่ก็ข้าวเหนียว อันนี้ก็ข้าวเจ้า ข้าวหอม ข้าวก่ำ ข้าวสารพัดข้าว เครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็มีข้าวเหนียว นี่คือข้าวเหนียวของเรา แพงแพง ข้าวเหนียวแพง ข้าวสามศอก ไม่มีที่เก็บค่ะ ไม่มีที่เก็บ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ เครื่องปรุงก็มีเบิดซุอย่าง ทั้งยำก็มี คั่วกลิ้ง บักขาม บักพริก ทุกอย่างอะล่ะ เฮาอยากกินหยังเฮาก็ซื้อมาไว้ เพราะว่าจะเริ่มทำงานแล้ว ถ้าเริ่มทำงานแล้วเฮาก็บ่ได้มีเวลา ทำแต่งาน ตื่นตั้งแต่ตี 5 ไปโลด ตี 5 กลับมาถึงบ้านก็ 5 โมง กว่าจะได้อยู่ได้กิน มันบ่ได้มีเวลาไปตะล่อนตะล่อนหาซื้อกับข้าวกับน้ำ ทุกวันอังคารเนาะ ทุกวันอังคารมันสิมีตลาดนัดขายของถูกถูก ข้อยก็บ่ได้ไปกินนำเขาของถูก ข้อยก็ได้กินแต่ของแพงๆ เนี่ย ถ้ามีขายเขาก็จะไปเหมามาอีกนี่ ข้าวก่ำ เขาเจ้าส่งมาขายอยู่หว่างอัน อิหยังก็ ลิเตอร์บ่ ชื่อมัน ชื่อซูเปอร์มาร์เก็ต ข้อยไปเห็นข้อยก็ไปหอบเอา นี่หอบมาตั้งแต่ปีกายเลยนี่ หอบมาแต่ปีกาย เดี๋ยวจะทำขนมอีกดอก เฮ็ดขนม เฮ็ดข้าวเหนียวมูนสังขยา เดี๋ยววันอาทิตย์ค่อยเฮ็ด วันจันทร์เอาไปกินที่ทำงาน เนี่ย เหลืออยู่ 7 กิโล มันบ่มีขาย มันมีขายเป็นช่วงๆ แล้วแต่เขาเจ้าเอามา เขาเจ้าก็ต้องปลูกก่อนเนาะ ปลูกแล้วก็ส่งมาขายจั่งซี้นะ ก็ซั้นก็บ่ได้กิน ถ้าเห็นก็สิซื้อเอาอีกล่ะ จักยามใดเขาเจ้าสิเอามา ส่งมาเด้อ ส่งมาขายเด้อ ข้อยบ่มีข้าวกินเด้อ ซุเจ้าบ่ส่งมา ข้อยก็บ่ได้กินเด้ มาแต่ประเทศไทยเฮาบ่ ข้าวก่ำก็ เฮาก็เก็บไว้ได้โดนนะ เดือน 6 พ.ศ. เก็บได้ปีหนึ่งอยู่ เป็นปี อีกปีหนึ่ง กินเบิดอยู่ดอก ปีหนึ่ง เขาเจ้าก็ติดอันนั้นไว้พร้อม เบิดอายุเมื่อไหร่ แต่ว่าข้าวเฮาก็บ่ค่อยมีปัญหาดอก มันเป็นของแห้ง อันนี้ก็ พ.ศ. หมดอายุเห็นบ่ วันที่ 22 เดือน 3 พ.ศ. 2025 นี่ เก็บได้เป็นปี 2 ปี เก็บได้ 2 ปีมันก็บ่เบิด ข้อยก็ลืมเบิ่งอันนั้น ลืมเบิ่ง <laughs> อันที่ซื้อมาใหม่ ซื้อมาเมื่อวานเมื่อก่อน เดี๋ยวไปดูก่อน ไปเบิ่งว่ามันเบิดอายุมื้อใด วันหมดอายุ อ๋อ คือกัน เป็นล็อตเดียวกัน แต่ที่จะกินก็จะกินอันนี้ละก่อน กินถุงใหญ่ๆ ก่อน กินอันนี้ก่อน โอเคนะคะ เฮาก็รอดตายอยู่ดอก รอดตายอยู่ดอกเนาะ ได้กิน มีข้าวกินหลายอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ